เขาก็บอกว่าที่ที่พี่ทำทำอยู่เนี่ย มันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่ อะไรอะกระแสนิยมในปัจจุบัน
ผมมีคนบอกงี้ด้วยเหรอ
อ๋อเยอะเขาก็บอกว่า มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ทำแบบนี้เลย เขาก็เลยเรียกว่าผีบ้า
อืม <laughs> ขอโทษทีนะพี่ผมไม่รู้ว่าผีบ้าหรือไม่ผีบ้ายังไงแต่ที่เท่าที่ผมเดินผ่านมาผมเห็นฝรั่งเต็มไปหมดเลยเขามาเรียนรู้ความที่เขาเรียกว่าเป็นผีบ้าของพี่เนี่ยเหรอครับ
เออฝรั่งที่มันเข้ามานี่ก็เหมือนที่ว่ามาที่นี่แหละ
<laughs>
ก็คือหลงมาเหมือนกัน
ลงมาเหมือนกัน
หลงเข้ามาเขาก็จะไปโป่งแล้วก็เขาถามว่าไปทางไหนบอกว่าไม่ใช่ทางนี้ ต้องไปอีกทางหนึ่ง ก็คุยกันเขาก็ถามว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่เหมือนคำถามแบบนี้ที่เราถามถามกันอยู่เนี่ย
โอ๊ย ถามนี่เหมือนผมถามพี่ทำอะไรอยู่แถวนี้อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ใช่มาทำไมแล้วก็ทำอะไรอยู่เหมือนพี่พาเราเดินมาเมื่อกี้
อ๋อ ครับครับ
คำถามเดียวกันก็พี่ก็บอกเขาว่าเนี่ยอยู่กับธรรมชาติอยู่กับอะไรเงี้ยเขาบอกว่า อ่า อ่าพอคุยกันจบพากันเดินแล้วก็ไปนั่งคุยเขาบอกว่า เขาเขาท่องเที่ยวไปทั่วโลกเนี่ยเขาต้องการที่จะเห็นสิ่งเหล่านี้
อืม
เขาไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลง เขาเรียกว่าอะไรอะ
พวกเทคโนโลยี
เทคโนโลยีโลกาภิวัตน์หรืออะไรต่างๆที่ว่ามันเป็นปัจจุบันเนี่ยเพราะว่ามันมันไม่เสถียรมันไม่มีความยั่งยืน
ครับ อืม อืม ครับ
เนาะ เขาบอกว่านี่แหละเป็นหนทางที่มันยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออก็เลยคิดว่าอ๋อ เรา I never walk alone เพราะว่าเราเริ่มแล้วรู้แล้วอ๋อมันมีคนที่สนใจอย่างเรานี่ก็มีเนี่ย
อ๋อ ไม่ใช่เดินเดียวดายแล้ว
อ่าถ้ามีผีบ้าที่ร่วมอุดมการณ์เรามีเยอะขึ้น
<laughs>
<laughs> ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนี่แหละ
ครับ
แล้วเท่าที่ดูมาเนี่ยอยู่ได้ไหมอยากอยู่กับพี่ไหมล่ะ
โอ้ยผมชอบเลยที่บรรยากาศแบบว่ากลับสู่ธรรมชาติแบบนี้
เหรอ อ่า
อยู่ได้เหมือนกันนะครับ
โอ้ได้ถ้าเรามีใจที่จะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะ
ครับพี่
อ่าถ้าเรารักเหมือนกันเราอยากเป็นผีบ้าเหมือนกันเราอยู่ด้วยกัน
<laughs> ได้เลยได้เลยผมชอบ
<laughs>
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมขอมาเรียนรู้วิถีชีวิตของพี่นะครับอ่า
ได้เดี๋ยวไปด้วยกันเลย
มาครับงั้นเดี๋ยวผมช่วยถือครับ
อ่ะโอเค
อ่า
ฮะ
อึ๊บ
So the house here is Yon. Yon is my tribe. I am Yon. Uh, this is the first house where I'm building. I want to teach my son how to stay with nature, uh, without electronic, <laughs> without the air condition, without the T V. Yes, how you feeling, and in the future you have to take care about this more and more. This is uh, aloe vera.
อันนี้เป็น สมุนไพรเพราะว่าเราจะต้องปลูกไว้ทุกทุกหลังเลย
ว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้ อันนี้จะเวลาแผลสดหรืออะไรต่างๆพวก
อืม ไฟไหม้
ไฟไหม้แล้วก็พวกแสงอาทิตย์ร้อนๆเขาเรียกอะไรนะ
ต่าง อืม
sunburn
sunburn นะ
อ่าใช่
อยู่ตรงนี้ทำไมครับพี่โดดครับ
อ๋อนี่พี่กำลังจะบอกว่าไอ้นี่คือเขาเรียกว่าต้นมัดหมี่ ใช้ทำแชมพู
มัดหมี่
อ่ามัดหมี่มันจะมีกลิ่น กลิ่น แรงๆ uh, this one we make a shampoo. Okay, come on, I explain you how. This one is uh, มันจะมีลื่นๆจะมีน้ำลื่นๆอยู่ข้างในนะถ้าเราขยี้ที่มือ
อ๋อ เออ
เห็นไหมขยี้ขยี้
พี่โดดแล้วมันจะมีสรรพคุณอะไรที่แบบว่าเรื่องของบำรุงผมหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ผมจะ ค่อนข้างจะดกดำแล้วก็หนานะถ้าคนใช้ตลอดเวลานะ
อ๋อ เอาแล้วไก่พวกไอ้ประดำประคำดีควายหรือว่าพวก
เนี่ยนี่เห็นไหม เขาจะมาผสมกัน
อัญชัน อ๋อ
ผสมกันถ้าอันไหนมีในธรรมชาติที่ใกล้ตัวที่สุดอย่างเช่นตอนนี้เราเดินผ่านต้นมะหมี่เนี่ย เรามีอะไรเราก็ใช้ไอ้นั่นแล้วเราก็จะไม่ต้องไปเปลืองที่จะต้องไปขวนหาอย่างอื่นใช่ไหมตอนนี้เรามีไอ้นี่เราก็ใช้นี่ได้ถ้าเรามีต้นประคำดีควายเยอะๆเราก็ใช้นั้นได้
อืม ครับ อืม อืมครับ
เป็นสิ่งหนึ่งที่เราหาง่ายแล้วก็ไม่ต้องลงทุน
อืม
แชมพูก็ไม่ต้องซื้อ
โอ้โหจริงด้วย
<laughs>
แล้วอย่างนี้เป็นต้นอะไรอีกครับพี่
อันนี้เขาเรียกว่าต้นเหมือด
ต้นเหมือด
อ่า ต้นเหมือดเนี่ยมันจะมีสรรพคุณเป็นยาชนิดหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อก็กินได้เลยสิครับ
อันนี้ อ่ามันกินได้
แก้อะไรได้บ้างครับพี่
แก้แก้ไอแก้ไอ
อ๋อ
อืม ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ <laughs> ต้องกินที่นี่ นี่ต้องกิน
โอ้ยก็พี่บอกกินได้ไม่กินใบ
นี่ ไม่ใช่แบบนั้นนี่ต้องต้องกินที่ ผิวเอาเอาเปลือกมันออกนิดนึง แล้วก็ นี่ อืม นี่ นี่กินได้
นี่กินกิน
ในใบก็กินได้แต่ว่ากินที่จะเป็นยาดีกว่าก็คือส่วนนี้ เหมือนก็ยาอมแก้ไอ ธรรมชาติก็เป็นสิ่งอะไรที่ไม่ต้องกลัวที่มันจะมาทำลายเรา
ครับ อืม
นะ เราไม่ต้องกลัวว่ายานี้กินเข้าไปแล้วมันจะมีผลข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นยาที่
มาจากธรรมชาติ
สร้างขึ้นมาอ่าถ้าจากธรรมชาตินี้มันจะไม่
แล้วพี่โดดไปรู้ว่าได้ไงว่าต้นเหมือดหรือว่าต้นอะไรก็ตามที่จะต้องมาแบบว่า มารักษามาทำเป็นแชมพูบ้างมาเป็นยาแก้ไอบ้างไปเอาความรู้จากไหนพี่
การถ่ายทอดนี่มาจากรุ่นสู่รุ่นนะ อ่าจากรุ่นสู่รุ่นจากพ่ออุ้ยมาสู่พ่อพ่ออุ้ยรู้จักไหม
พ่ออุ้ยคือ พ่อปู่อ่าพ่อของพ่อครับ
ปู่ อ่าปู่ อ่าตาอะไรเงี้ยแต่ทางเหนือเขาเรียกพ่ออุ้ย
อืม ครับ
อ่าพ่ออุ้ยก็บอกมาถึงพ่อพ่อก็บอกมาถึงลูกอะไรอย่างเงี้ยลูกก็บอกไปถึงหลานนะเราก็จะเรียนรู้กันอย่างนี้
อืม อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่มันจะหายไป
อ๋อ
เพราะว่าสังคมปัจจุบันนี้เราจะไม่ค่อยจะสนทนากันมากขึ้น เด็กของเรา เรียนอะไรจากคอมพิวเตอร์จะเป็นส่วนใหญ่นะ เราจะนั่งหน้าคอมพิวเตอร์นะ
อืม ขนาดจะคุยกันยังต้องส่ง message กันหากัน
ใช่ใช่มันเลี้ยงหมูใน Facebook
<laughs>
มันไม่เคยรู้เลยว่าให้อาหารหมูยังไง
จริงๆอะทำยังไงยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำ
ไม่รู้เลยใน Facebook มันแอบให้กิน
โอ้ ตายเทคโนโลยีปวดหัวไปหมด
โอ้ ปวดหัวไปหมดเลยซึ่งคิดดูแล้วว่ามันไม่ใช่สิ่งที่มันหลอกลวงกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ ครับ
อ่าน่ากลัว
อืม
เรากำลังจะสูญสิ่งเหล่านี้ไป โอ้นี่นี่นี่สำคัญมากเลยอันนี้เขาเรียกว่าไม้แหว
ไม้แหว
อ่า เป็นเขาเรียกประดู่เนาะ
อืม
อันนี้เป็นยาแก้ปวดฟัน ถ้าอมเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะรัดในในปากเรามันจะรัดออกมาเหมือนเหมือนกับเรานี่อ่า
อ๋อ
ลองดู this one for toothache. Yes, when you you chewing, you will feel like a tight. Mm. You will be tight. Mm-hmm. So
แก้ปวดฟัน
<laughs> ใช่แก้ปวดฟัน
แต่ต้องปวดฟันก่อนถึงจะรู้ใช่ไหมพี่
ก็ลองลองลองอมดูแล้วจะรู้สึก
เนี่ยผมเคี้ยวๆตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่ต้องรอให้ปวดฟันก่อนปะ
ไม่ไม่มันจะรู้สึกมันจะรัดในปากไหมมันจะรู้สึกแบบมันเหมือนกับเป็นอะไรที่มันแบบ เหมือนมันเขาเรียกว่ารักษารากเขี้ยวอ่ะมันจะรัดมันจะช่วยรักษารากฟัน
อืมมันชื่อว่าต้นอะไรนะพี่
อืม ไม้แหว
ไม้แหว
อืม อันเนี้ยยางยางของมันเห็นไหม
อืม
ยางนี่เขาใช้ย้อมผ้า
อืม
นี่นี่นี่ยาง
ยางนี่
ยางนี่ใช้ย้อมผ้าเป็นสีแดงเนี่ย
โอ้
This color we make a dyeing
อืม
dyeing cloth อ่า
โอ้
<laughs> โอ้ พอดีพอดีลืมบอกไปว่ามันลงไม่ได้ ตรงที่เรามายืนอยู่ตรงนี้
ครับ
อันนี้เป็นชิงช้านะเป็นชิงช้าการโลชิงช้าของเผ่าอาขา ซึ่งบ้านพักหลังข้างหน้าของเราเนี่ยเป็นเป็นเผ่าอาขาอ่านี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราใช้ในส่วนมากก็จะใช้โลในตอนปีใหม่เนาะ
อ๋อ
อ่าปีหนึ่งที่ในไร่เราก็จะจัดงานเฉลิมฉลองเรื่องของพืชพันธุ์ธัญญาหารปีละครั้ง
อืม
เดือนธันวาคม
เราก็ทำให้เหมือนมีประเพณีที่มีอาขาอยู่ที่นี่เลยครับพี่โดด
ใช่ใช่ใช่เราก็จะเฉลิมฉลองการเกี่ยวข้าวนวดข้าวเสร็จแล้วเราก็จะนวดข้าวกลางคืน
อ๋อ
เดือนธันวา แล้วเวลาขึ้นก็แล้วก็ไปเลย
ถึงเวลาเอาคืน เออน่าสนุกดีนะพี่โดด
เวลาโลต้องอ่อนตัวนิดนึง
อ๋อ โอ้
เย้
อันนี้เดี๋ยวพี่โดดเราจะไปที่ไหนกันครับ
เดี๋ยวเราจะลงไปทุ่งนาแล้วจะไปอธิบายสอน พี่น้องต่างชาติด้วยว่าเรื่องของทุ่งนาแล้วก็เรื่องของพืชเชิงเดี่ยวกับพืชหลากหลายชนิดแตกต่างกันยังไง
อ๋อแล้วทำไมเราต้องสอนชาวต่างชาติให้รู้เรื่องของระบบพืชเชิงเดี่ยวเรื่องของธรรมชาติแบบนี้ด้วยครับพี่โดด
คือพวกนี้ตอนนี้โลกของเราอยู่ถึงยุคที่หมุนกลับมาอีก
อ๋อ
ฝรั่งเขาบอกว่า เราอะ อยู่เบื้องหลังเขาประมาณสักสองร้อยปี
อ๋อ
แต่เขาบอกว่าสิ่งที่สองร้อยปีที่เขาเป็นปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงเลย เขาก้าวผิดพลาดแล้วเขากำลังจะบอกเราว่าที่คุณตามฉันมานะผิดหมดเลยนะ คุณอย่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขากำลังจะบอกเราอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่คราวนี้เขากลับมาเรียนแบบพื้นฐานมากๆเลยเขามาเรียนเรื่องการก่อไฟเรื่องการทำอาหารเรื่องการปลูกป่าป่ามันเป็นยังไงป่าจริงๆเป็นยังไงเพราะบ้านเขาไม่มีแล้วถูกทำลายไปหมดเลย ตอนนี้พี่ให้มาดูว่าการทำเกษตรแบบพืชเชิงเดี่ยวเนาะ กับก็เราเดินผ่านมาเมื่อกี้เป็นความหลากหลายของธรรมชาติเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากอันนี้ สวนสัก
อ๋อ
ข้างล่างนี้แทบจะไม่มีอะไรขึ้นเลย มีแต่สาบเสือขึ้นอยู่
เพราะเน้นแต่ต้นสักอย่างเดียวคือเหมือนเป็นการปลูกพืชเชิงธุรกิจด้วยหรือเปล่าครับต้นสักอ๋อ
แล้ว ใช่ครับ พืชเชิงเดี่ยวเชิงธุรกิจซึ่งมันจะสร้างปัญหาทั้งระบบธุรกิจทั้งระบบนิเวศ
อืม
ถ้าเรามองให้ลึกๆกันนะอย่างเช่นเนี้ยผืนดินเนี่ย มันจะไม่มีอะไรขึ้นเลย
อ๋อ
เราจะได้อย่างเดียว เราจะไม่ได้อย่างอื่นเราจะไม่ได้พื้นดินเราจะไม่ได้ฟืนเรารอแต่ต้นนี้อย่างเดียวแล้วก็พื้นดินที่นี่จะถูกทำลายไปเรื่อยๆแล้วการสูญเสียเนื้อดินจะสูงเวลาฝนตกลงมาการชะล้างจะสูงมากมันจะเป็นร่องลึกเลย
อ๋อ แต่มันก็เป็นการปลูกต้นไม้อย่างหนึ่งด้วยหรือเปล่า
อ่ามันเป็นการปลูกต้นไม้แต่ว่าเราอย่าไปปลูกลักษณะแบบนี้เพราะว่าถ้าเราปลูกผสมผสานเนี่ยมันจะเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
อืม
เราจะได้หลายอย่างสมมติว่าเราต้องการสร้างบ้านใช่ไหม
ครับ
เราก็ไม้ไม้สัก ไปสร้างบ้าน แต่เราเราต้องการฟืนด้วยไหมอ่ะเราต้องการที่จะหุงหาอาหารด้วยไหม
อ๋อ
อ่าเราก็ต้องมีไม้ที่ทำฟืนได้เราต้องการสมุนไพรด้วยไหมอ๋อมันต้องมีสมุนไพรด้วยเพื่อรักษาตัวเราเราต้องการอาหารด้วยไหมเราต้องกินไหมอ่ามันต้องมีพืชที่เรากินได้ด้วยแต่ไม้สักกินไม่ได้
ครับ อืม
เราต้องรออีกยี่สิบปีเราถึงจะได้เงินมาไปซื้อข้าวอะไรเงี้ยแต่ท้องเราต้องเดินทุกวันเราต้องกินทุกวัน ยาเราต้องใช้ทุกวันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อครับ
อืม ไป นี่เรากำลังจะดูกันว่า เขาเรียกว่าการห่มไม่ให้ดินมันเปลือย นะชาวนาสมัยนี้ส่วนมากแล้วเราทำนาเสร็จแล้วเราก็ทิ้งผืนนาไว้ว่างเปล่าแล้วก็รอจะทำเขาอีกทีหนึ่งก็คือเราไม่ได้ดูแลเขาเราไม่ได้รักเขาเราไม่ได้รักผืนดินที่ให้อาหารกับเรา
ครับ อืม อื
นะแต่นี้เราก็รักแบบง่ายๆเลยเราก็เก็บใบไม้ใบอะไรต่างๆไม่ต้องเผาซึ่งจะลดปัญหาเรื่องการเผา
ม อ๋อก็ใช้พวกซังข้าวอะไรก็เอามาคลุมดินได้เหมือนเดิม
ด้วย อะไรด้วยอันนี้เห็นไหม อ่าน่าจะใบไม้ใช่ไหม
ครับ
ใบไม้ไอ้นู่นจะเป็นใบไม้ไอ้นี่จะเป็นฟางข้าวซึ่งมีอะไรก็ได้ก็หยิบมาโยนโยนใส่ตรงนี้แล้วพื้นดินเมื่อกี้เปิดให้ดูนิดนึงนี่ เห็นไหม นี่พื้นดินมันจะเกิดความชื้นอ่าแล้วข้างล่างนี่จะเกิดเชื้อราขึ้นเชื้อราพวกนี้จะช่วยย่อยสลายพวกนี้กลายเป็นปุ๋ย
ก็มีความชุ่มชื้น อืม
เนี่ย พอถึงฤดูทำนาตรงนี้ดินตรงนี้ก็จะกลับกลายเป็นปุ๋ยที่ดีเลยนี่เห็นไหมความชื้นสามารถที่จะปั้นดินเป็นก้อนได้เลย
อืมเหมือนเหนียวเลยนะฮะ
ฮะ อ่ามันจะมีน้ำขึ้นมาเลยเนี่ย
ครับ
นี่เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการคลุมดินเห็นไหม
ครับ
นอกจากนั้นพี่ก็จะปลูกพืชพวกเป็นพืชพวกตระกูลถั่วพวกนี้มันจะเป็นพวก ตระกูลถั่วซึ่งจะมีไนโตรเจน สูงเห็นไหม
อืม
นี่จะให้ดูรากของมัน นี่เขาเรียกว่าพืชที่ให้ไนโตรเจน เห็นปมไหม นี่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  ปมนี้คือปมที่จะมีเชื้อแบคทีเรียอะไรที่อยู่ในนี้แล้วมันก็จะกลายเป็นไนโตรเจนให้กับ